สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์จะพาไปตามหาสมบัติของชาวสวนค่ะ ไปดูสิคะว่าสมบัติของชาวสวนอยู่ตรงไหน ไปตาม ตามไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เส้นทาง บุกป่าฝ่าไร่อ้อยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ครูทัศน์มายืนอยู่กลาง ดงไผ่ค่ะ มาดูว่าขุมสมบัติของชาวสวนอย่างเราเป็นอะไรไปดูกันค่ะ มาค่ะ นี่เป็นกอไผ่เก่าแก่มากเลยค่ะ ครูทัศน์เห็นมาเห็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตอนนี้ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ มาเจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวง
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
ขุดปุ๋ยรากไผ่ใบไผ่
โอ้ นี่ค่ะ นี่คือขุมสมบัติของชาวสวนอย่างเราค่ะ เพราะเรารู้ว่าคุณประโยชน์ของปุ๋ยรากไผ่ใบไผ่นะคะ มีคุณประโยชน์ต่อพืชที่เราปลูกมากๆเลยนะคะ ทำให้พืชงอกงาม เจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็รากไม่เน่าไม่ขึ้นเชื้อรานะคะ แล้วก็งามทนงามนานด้วยค่ะ อืมก็ปุ๋ยคอกยังสู้ไม่ได้เลยค่ะนี่ อืม ดูค่ะ อืม เอาไปกี่กระสอบแล้วคะตรงนี้
ออกไปสามสี่กระสอบนะ
อืม มาแล้วนะคะ ในชุดเสื้อกีฬาสีขาวตัวนี้นะคะ ทุกคนเรียกร้องเหลือเกินมาแล้วค่ะ มาขุดเอาชุดนี้มาขุดขุมสมบัติของชาวสวนของเราก็คือ สิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากก็คือปุ๋ยค่ะ เพราะปลูกพืชทุกอย่างต้องอาศัยปุ๋ยนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเป็นปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยมูลสัตว์แต่เป็นปุ๋ยของรากไผ่ค่ะ ใบไผ่รากไผ่ หมักหมมกันนานหลายสิบปีแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะเขาบอกว่า อ่า ได้พิสูจน์แล้วนะคะ จากข้างบ้านก็คือลุงฮะ เอาตรงนี้แหละค่ะ ไปปลูก ทั้งแตงกวาทั้งบวบ สวยมากและทนมากนะคะ ไม่มีรากของไม่มีโรคเกี่ยวกับรากเลยค่ะ ถ้าโรครากจะเห็นว่า ต้นจะเหลืองนะคะ นั่นคือรากเริ่มมีเชื้อรานะคะ แต่นี่เขียวสวยมากโดยเฉพาะตะไคร้สวยมากๆเลยค่ะ ก็เลยได้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะนี่แค่ตรงนี้เราได้เอาไปหลายกระสอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ขนาดขุดลึกแล้วนะคะนี่ยังมีอีกค่ะ นี่จะกองกองไว้ค่ะเอาอีก วันนี้ก็เอาไปใส่ ต้นทุเรียนปลูกใหม่ค่ะ
ทุเรียนชอบมากเลย
อ่า
ปุ๋ยนี้
เอาปลูกเอาตัวนี้โรยแล้วก็ เอาใบไผ่ไปกลบด้วยค่ะ เดี๋ยวจะคอยดูกันว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะคะว่าเขาจะ งามทนงามนานขนาดไหนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มา แนะนำให้อ่าหลายๆท่านอาจจะมองข้ามนะคะ เห็นต้นไผ่ก็คิดว่าไม่มีไม่มีประโยชน์บางคนเจอเนี่ยก็ตัดแล้วก็เผาทิ้งไม่ได้ทำอะไรนะคะ นี่คือแหล่งปุ๋ยนะคะ ขุมสมบัติของเราเลยล่ะค่ะ ในการที่จะเอาไปใส่พืชผักสวนครัวหรือต้นไม้ไม้ผลไม้ ดอกที่เราต้องการให้เจริญเติบโตแล้วก็งอกงามค่ะค่ะ ปุ๋ยจากรากไผ่ใบไผ่เน่าค่ะ ปุ๋ยสุดยอดของเกษตรกรเลยนะคะ มองหาข้างๆบ้านและนำเอามาใช้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย